เอาช็อปลิเวอร์พูลเราขึ้นมาเลยอ่าเป็นหัวหลักอ่าอยู่ที่ดอนเขืองนะ มองเห็นอยู่มองเห็นอยู่อ่า รัศมี คาบเกี่ยวให้มันได้นะขยับขยับ จนให้มันถึงตรงจุดนี้เนี่ยอ่ามันกินที่ไหนบ้างที่มันจะคาบกันไว้ คาบกันไว้อ่า อ่าคาบกันไว้ อ่าละโอเค ขยับเลยอ่าโอเคอัตโนมัติ มันจะคาบเกี่ยวกันไว้อยู่อ่าแล้วเอาออกไป แล้วดูทีมงานบริหารมรดกโลกอ่าละแค่นั้นละ สามพันหกร้อยคนเงินเดือนอัตโนมัติ ไปรับที่ทหารไทยที่เดียวแค่นั้นครับ บริสุทธิ์อย่างเดียวครับแค่นั้นเอาไว้ตัดสินคนด้วยแค่นั้น เอากลุ่มกินเด็กขึ้นมานะ แล้วสักเงาปุ่นนะอ่าแค่นั้นแหละมึง เอามา เพราะว่ากูต้องได้ใช้อะไรเยอะอยู่แค่นั้นแหละ รู้จักกลุ่มผู้ก่อการร้ายไหม ตอนนั้นกูเป็นเด็กนะกูอ่านหนังสือดูเลย เอาหนังสือก่อการร้ายขึ้นมานะ เล่มนี้เลย อ่าผู้ก่อการร้ายอ่ะ นั่นแหละ กูชื่อ กูชื่ออะไรไม่รู้เลยนะ กูเขียนไว้อยู่เลย กูชื่ออะไรไม่รู้นั่นแหละ นี่เรียนจบแล้วครับ ครับแค่นั้น
รู้จักกลุ่มผู้ก่อการร้ายไหม ตอนนั้นกูเป็นเด็กนะกูอ่านหนังสือดูเลย เอาหนังสือก่อการร้ายมานะ เล่มนี้เลย อ่าผู้ก่อการร้าย นั่นแหละ กูชื่อ กูชื่ออะไรไม่รู้เลย กูเขียนไว้อยู่ กูชื่ออะไรไม่รู้นั่นแหละนี่เรียนจบแล้วครับ ครับแค่นั้น มาเอาคนนี้ออกมาเนี่ย
เออเก็บแล้วมันเนี่ย
อ่า
พระพิฆเนศวิไลวะ
เอาคนนี้ออกมานะ อ่า
ขับด้วยไมโครโฟน
วันนั้นท้าทายใครนะ
ขับด้วยไมโครโฟนวันนี้เลยเออ
หมอดุลที่ว่าไปขอฝ้ายผูกแขนน่ะอ่า
เรากำลังไล่ไปไง <laughs> เจอของ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจุดแดงๆขึ้นมานะอ่า สั่งทุบทิ้งเลยนะ อ่าสั่งรื้อเลยนะทำใหม่นะ ไอตัวทางเข้าซ้ายมือนะพอดีไปเจอรูปผู้พิพากษาไปแดกเหล้าใช่ไหม อ่าสั่งทุบทิ้งเลยอ่า เข้าใจเปล่าแค่ทางเข้าซ้ายมือแค่นั้นแหละ ไม่ต้องเวลาหญิงหญิงหญิงหลัก ดูถูกกันชัดๆ สี่พันห้าร้อย เอ้า ก็บอกว่าเป็นญาติสุรพลธานิกุลไม่ใช่เหรอเชฟโรเลตนะ ฮะ เราเป็นน้องเมียเราเราขอเซ็นรถ สี่พันห้าร้อย บาทไม่ให้เราเซ็น ฮะคิดว่าเราเป็นน้องเมียหรือเปล่าสุรพลธานิกุลหรือพระสุรพลธานิกุลนะที่มีญาติบวชอยู่ที่ อะไรนะเขาเรียกโนอ่าไม่ใช่อ่าโนนเชียงสานะ ฮะฮะสุรพลธานิกุลฮะคันนิดนึงว่ะ เข้าใจหรือเปล่าเคยเห็นหนวดเสถียรเสถียรแล้วสุดไหมแต่ก่อน โกนไว้อย่างนั้นนะ ไม่อยากจะใช้รูปนี้นะบางที นะ นะบางทีผ้าโพกหัวก็มีอย่างเงี้ย กูบอกแล้วว่าจะเรียนกับมันมาหาสักเราจำไม่ครับแค่นี้แหละเออ คนซาอุดีอาระเบียเนาะเออ ว่าไทยเนาะเออบักฮานี่อย่าเล่นกับมันนะแค่นี้แหละอืม